เอากบยางโยนลงไปฮึบ อุ้ยปลาดุก อ่ะลงเบ็ดแล้วครับนอนได้การตกปลาคือการพักผ่อน หมิวซ้ายมือซ้ายมือเร็ว โบ๊ะ ชึบอะไรอ่ะ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เปโคอะ
จริงเหรอจะขาดไหมอ่ะ
ขาดสิ
ใหญ่เหรอ
ตั้งงูตั้งงู
อะไรวะไหนวะ ไหนวะ
ไหน
โอ้ไหนวะ ไปไหนแล้ว วงแตก อยู่ไหนแล้ววะ อุ้ยนี่ไงมาแล้วโอ้โหโคตรเร็วเลย ทีมอกทีมอก อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ก่อน สวัสดี เอฟ ซี ก่อนเร็ว
เอ้ยไม่ได้
อ่า ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ที่อะไรนะ
นครอะไร
ใช้สี
นครชัยศรี
อ๋อนึกว่านครปฐมก็เหมือนกันแหละ เอ่อขับจากบ่อมาประมาณเท่าไหร่
ชั่วโมง
ชั่วโมงกว่า
ค่ะ
ชั่วโมงนิดๆนะครับอะไรอ่ะอุ้ย อะไรเนี่ย ที่นี่เป็นอะไร
บ่อตกปลาค่ะ
บ่อตกปลานะครับคอนเซ็ปต์ของเขาบ่อตกปลาใต้ต้นกระท่อมมีเปลด้วยนี่ตามจุดต่างๆนะครับเพิ่งเคยมานะเดี๋ยวลองมาดูวันนี้ค่าคันหนึ่งร้อยบาทเอาปลาออกได้สองโลด้วยนะ แต่ว่าน่าจะเป็นปลานิลหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็วันนี้ปลาที่ตกได้เราก็จะซื้อกลับ
ค่ะ
ลองดูครับว่าหมายลักษณะเป็นบ่อตกปลาอย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไง โอเค วันนี้ใช้เป็นชุดตะกร้อวิ่งปลานิลนะคนละคันพอ อือหือบุญอันนี้หัวเชื้อคนเหรอ <laughs> วันนี้น้องเขาก็จะซึมๆหน่อยนะครับ เอฟ ซี ใช่ไหมหมิว
อย่าแซวอย่าแซว
<laughs> น้องเขาบอกว่าเขานึกว่าเขาเป็นเสือที่ไหนได้น้องเป็น
เป็นเหี้ย
เป็นเหยื่อซะแล้ว
เห็นแล้วว่าแล้วเมื่อวานลงเช้าอะไรนะ
<laughs>
ก็จะทักมาถามแล้วแต่ไม่
ยังไงหมิว คนที่คิดว่าใช่ อ่ะลงเบ็ดแล้วครับนอนได้ การตกปลาคือการพักผ่อน ในที่นี่มีอาหารตามสั่งด้วยนะครับกะเพราหมูกะเพราไก่กะเพรากุ้งหมึก นี่สี่สิบห้าสิบ สามารถชั่งปลาทำอาหารได้ด้วยค่าบริการห้าสิบถึงเจ็ดสิบสมมุติในกรณีที่แบบตกได้ปลานิลเงี้ยเนาะอยากให้เขาราดพริกเงี้ยเนาะ
แต่ว่า ว่ะ
เดี๋ยวลองดูจะมีปลาอะไรบ้าง อืมลมเย็นสบายครับวันนี้แดดไม่ร้อนถ้าแดดร้อนช่วงเช้านี่คงแบบ นะ น่าจะอยู่ยาก <laughs> เพราะว่าแดดมันสาดมานะครับต้นไม้เยอะๆก็คือมันไปร่มข้างในบ่อ ถ้าเที่ยงๆก็น่าจะสบาย
ปลาน่าจะเรา
หมิวมิวซ้ายมือซ้ายมือเร็ว โบ๊ะ
เออ
ชึบอะไรอ่ะ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เปคูอะ
จริงเหรอจะขาดไหมอ่ะ
ขาดสิ
<laughs>
อืม
ใหญ่เหรอเห็นเลยเหรอ
ไอ้จระเม็ดอะ
อืม
เอ้า
สุดแล้ว
เรียบร้อยขาดไม่เหลือหรอก ปลาพวกนี้ฟันคมกว่าคนอีก
ดูมันก้นขันเลยตรงนี้เนี่ย
อืม
เรียนฟังเถอะ เรียบร้อยค่ะ
ขาดเห็นไหม เมื่อกี้ที่มันกระโดดประมาณเท่าไหร่ใหญ่ไหมหมิว
เออโล
ประมาณโลนึงกระโดดเห็นตัวเลยนะ
โล
<laughs> ไอ้พวกนี้ถ้าสายหน้าไม่ดีเรียบร้อยครับ หลังจากที่ผิดหวังกับปลาเปคูเมื่อกี้ไปนะครับ ตอนนี้ในหัวนี่คิดอะไร
โอเค
<laughs> ผิดหวังทั้งเรื่องปลาผิดหวังทั้งความรัก
อยากทำจมูก
อยากทำจมูก
ใช่
เสิร์ชดิ
จมูกใหม่ใกล้ฉัน
<laughs> คือไม่สนเลยว่าจะดีหรือไม่ดีเอาจมูกให้เร็วที่สุดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อือหือเราจะได้เป็นผู้เลือกบ้าง
ใช่
ไม่ใช่เป็นผู้ถูกเลือก
จะสวยแล้วแบบ
คือแบบเดินไปไหนอะไรยังไงนะ
ให้มีแต่คนมองเลยแบบ
เออ
สวยแบบไม่มีที่ติอ่ะสวยแบบ
<laughs>
ให้แบบคนมองแล้วแบบโอ้ยสวยว่ะอะไรประมาณนี้
อ๋อนี่ เอฟ ซี ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยครับว่าเขาต้องทำยังไงบ้างนะครับ
ได้ทั้งหมดหลายบาท
ให้แบบว่า
เกิดไหม
ฮะโอ้โหไอ้บุญ <laughs> ไอ้บุญบอกเกิดใหม่
เอาเพื่อเพื่อมีเอฟ ตั้งงูตั้งงู
อะไรวะไหนวะ ไหนวะ
ไหน
โอ้ไหนวะ ไปไหนแล้ว <laughs> วงแตก อยู่ไหนแล้ววะ
มีคนเดียว
อุ้ยนี่ไงมาแล้วโอ้โหโคตรเร็วเลย โคตรไวเลย มามามา ไปนู่นแล้ว <laughs> ไปหายบุญ
โอ้ย
วงแตก
เขาวิ่งเดินไปหลังตั้มนะครับ
ไอ้มิววิ่งก่อนเลยเมื่อกี้ มีคนงอแงหนึ่งคนครับตอนนี้กระจิตกระใจนะครับไม่อยากตกปลาแล้วครับ อยากไปเคลียร์กับแฟน <laughs> ซ้ายก็ได้ปลาขวาก็ได้ปลามีแต่เราด้วยแหละที่ไม่ได้ปลา <laughs> ยังจับจุดไม่ได้
คือหนูทำทุกวิธีแล้วจริง
อืม ไส้เดือนเกี่ยวก็แล้วเม็ดโฟมก็แล้ว อ่อยก็แล้ว <laughs> เราไปหาอะไรกินดีกว่าดูทรง <laughs> ไป
มูสลิด
อ่าหลังจากที่กินแห้วเสร็จแล้วนะครับ ก็มากินอาหารต่อ อันนี้เป็นร้านอาหารที่เราผ่านมาพอดีนะครับ เป็น
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเหรอหรืออะไร
ร้านนั่งห้อยขา
ห้อยขานครชัยศรีหลายๆคนน่าจะเคยกินนะ โอ้โห ปลานิล
มีปลาช่อนด้วยช่อนด้วย
โคตรใหญ่ไหนปลาช่อน
มีสลิดด้วย
ไหนสลิด
นั่น
ก็ดีครับ
นู่นสลิดนะตัวละ
อ่ะเมนูแรกครับมาเสิร์ฟแล้วครับ อันนี้หมูสะเต๊ะอ่ากินเป็นไหมหมูสะเต๊ะ
ของโปรดเลยค่ะ
ของโปรดอ่าเห็นว่าผู้ชายไปซื้อถึงบางลี่เล่ามาให้ ลองชิมดิว่าร้านนี้กับร้านที่บางลี่ รสชาติเป็นไง
คล้ายกัน
คล้ายๆกัน
<laughs>
คิวต่อไปเชิญค่ะ ไม่ใช่ว่าหมายเมื่อกี้ปลาไม่กินนะ ซ้ายขวากินโหนดนะปลานิลกินดีมาก แต่ของเราตั้งแต่โดนจระเม็ดไปเงียบเลย
มันกลัวเรา
กลัวเหรอ
อืม
อ่ะบุญไปปีไก่ทอดลองชิมสิ ฮึบ
ร้อนร้อน
ฮึบมับไป เห็นว่าเมื่อกี้นี่แบบว่าตอนเดินออกมารู้สึกยังไงบ้าง
เขิน
คือคือเราไปตกเกือบท้ายบ่อถูกไหม แต่ทุกคนคือเห็นหมดว่าพวกเราแฮว
ใช่ค่ะแล้วเขารู้จักด้วย
เออ
แล้วเมื่อกี้หนูลงไปในเพจหนูอะมีคนคอมเมนต์ด้วย
อืม ว่า
นะ แอบมาหาหนุ่มนครชัยศรีเหรอ
อ๋อเหรอเขาเห็นใช่ไหม ไม่จังหวะที่เดินออกมาเห็นว่าอยากจะเอากระป๋องคลุมหัว <laughs> คือแบบเราถืออุปกรณ์มาเต็มเลย
เออพยายามทำว่าเอ้ยเรามีงานต่อรีบ
อ๋อรีบ
อ่ารีบ
พอดีติดงานด่วน
ใช่ค่ะ
เลยรีบออกมา <laughs> ที่ไหนได้
ว่าง
โหหมิวสั่งเมนูอะไรเนี่ย
บะหมี่แห้งชามเกี๊ยว
อืมเกี๊ยวจุกๆไปเลย โอ้โห โอ้ปลานิลใหญ่ปลาช่อนก็มี
น้ำปลาช่อนมากระโดด กระโดดน้ำแล้วงับนิ้วเขาแหละ
เออ จะงับขาไหมเนี่ย นี่บะหมี่ ฮึบฮึบ โอ้ย
อันนี้เป็นกะเพราทะเลไข่ดาว
เนี่ย อื้อหือราดน้ำปลาพริกครับ อันนี้บุญสั่งกะเพราทะเลไข่ดาว เท่าไหร่นะอันนี้ ร้อยยี่
ครับ
มับ
อืม จัดจ้าน เค็มเนี่ย
อ่าวันนี้ลองมาตกปลานอกสถานที่มีแนวคิดมีอะไรแรงบันดาลใจอะไรไหมนานๆได้ออกมาที อะไร
เคยคนบอตกปลาค่ะ
ที่ไหนที่บ้านเหรอ
แบบถ้ามีที่ดีๆแบบว่าทำเลดีๆก็อยากเปิด
อืมเปิดแบบไหนดีที่คิด
บุฟเฟ่ต์เลย
บุฟเฟ่เลยตกได้เท่าไหร่เอาออกให้หมดแต่เราลงปลาน้อย
เพราะ เราเยอะ
อ๋อเอาปลาที่ไหนลง
เอา ตอนคืนไงเราก็ออกหา หาปลา
หมายถึงขโมยปลาบ่อชาวบ้าน
ก็
ทำเองไหม
นี่ค่ะ
อืม ทำเองเหรอคำว่าทำเองเท่ากับ
พ่อทำ
พ่อกับแม่ทำ
ไม่รู้
โอ้โห
ลองดูนะลองดูนะ
เอากบยางโยนลงไปฮึบ อุ้ยปลาดุก
อุ้ย
แล้วก็ในบ่อตกปลาจะมีร้านอาหารไหม
ไม่
ไม่มีเอ้าไม่เอาประสบการณ์ที่ทำในช่อง แบบทำอาหารบ่อยๆไปไอ้นี่เลย
รสชาติไม่คงที่พี่
<laughs> อร่อยไม่ซ้ำ อ่ะ เอฟ ซี ก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะถือว่าวันนี้ให้เด็กๆมาเปิดโลกกว้างนะครับอันนี้ก็เป็นร้านระหว่างทาง ที่เราเห็นว่าเอ้ย แวะกินสักหน่อย อ่ะโอเคสวัสดี เอฟ ซี ก่อน
เลยค่ะ
ครับ
เหนื่อยมาก